สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่เพลินอีกแล้วนะคะ ในช่องพ่อดำแม่เพลิน Family วันนี้นะคะ แม่เพลินก็จะพาทุกคนไปดูฟักหอมนะคะ ฟักหอมที่เราปลูกไว้ก็โตเป็นลูกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักฟักหอมนะคะ เป็นฟักหอมโบราณลูกกลมๆนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ ไม่รอช้านะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ วันนี้ก็จะพามาดูต้นฟักหอมนะคะ ฟักหอมของเราก็จะมีลูกกลมๆนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักฟักหอม วันนี้เราจะพามาดูฟักหอมกันเลยค่ะ นี่ก็คือลำต้นของมันนะคะ ก็จะมีอยู่ต้นเดียวนะคะ ที่กำลังออกลูกนะคะ อันนี้คือต้นฟักหอมของปีเลยนะคะแล้วก็เป็นลูกแรกของปีด้วยนี่ ฟักก็จะมีลักษณะกลมๆนะคะ อันนี้ก็ยังไม่โตเต็มที่นะคะ ถ้าโตเต็มที่มันจะเป็นสีขาวๆนะคะ อันนี้ก็คือลูกที่สองนะคะ ลูกที่สองของต้นนี้ ก็จะขึ้นไล่ๆกัน มันก็จะเลื้อยไปเรื่อยนะคะ อันนี้คือลูกที่สามนะคะลูกที่สามก็ยังไม่โตมันก็จะเป็นสีเขียวๆอยู่นะคะ แล้วก็ออกดอกไปเรื่อยนะคะ นี่ นี่เขาเรียกว่าฟักหอมนะคะ เอาไว้แกงลาว ต้มจืดได้หมดเลยนะคะ เวลาเราแกงแล้วจะมีกลิ่นหอมมากเลย พ่อก็ทำร้านให้มันนะคะ ไม่ให้มันเลื้อยตามพื้นเนาะ ถ้าว่าทำร้านให้มันมันเลื้อยขึ้นข้างบนมันก็จะสวยงามและลูกมันก็จะสวยนะคะ ไม่มีอะไรมาแกะมาแทะกินนะคะ นี่ บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักฟักหอมโบราณนะคะ ก็เอามาให้ชมกันนะคะ เวลาคนมาเห็นนะคะ เขาจะถามว่านี่ลูกอะไร บางท่านอาจจะยังไม่รู้จัก แล้วก็บอกเขาไปว่าฟักหอมคนแก่คนเฒ่าบางคนที่อายุเยอะแล้วเขาก็ไม่รู้จักนะคะ ว่านี่คือฟักหอม ก็ถามตลอดว่าลูกอะไร ส่วนมากเขาจะรู้จักแต่แฟงนะคะ ภาคตะวันออก เขาจะรู้จักแต่แฟงลูกยาวๆนะคะ คนถามเยอะก็เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนดูเลยดีกว่าว่านี่คือฟักหอมนะ ฟักหอมที่เราปลูกเองนะคะ เราก็ปลูกมาหลายชุดแล้ว อันนี้ลูกแรกแล้วก็ต้นแรกของปีนี้นะคะ แล้วก็ออกผลและเรียบร้อยนะคะ นี่แล้วก็มาให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้คือลูกที่สี่นะคะ ถ้ามันลูกเล็กมันก็จะมีลักษณะสีเขียวนะคะ ส่วนอันนี้คือลูกที่ห้านะคะ ต้นนี้ก็มีอยู่ห้าลูกนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกอีกไหมนะคะ พ่อก็ทำร้านให้มันให้มันขึ้นตามกิ่งไผ่นะคะ บางท่านอาจไม่ทำร้านมันก็อยู่ตามพื้นนะคะ มันก็ไม่ค่อยสวยเนาะ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูนะคะ เอาไว้แกง เอาไว้ต้มจืด หอมมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าฟักเราโตแล้วนะคะ แม่เพลินจะมาทำแกงฟักหอมให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าเหลือกินนะคะ เราก็จะเอามาขายมาตั้งไว้ที่หน้าร้านของเรานะคะ ลูกค้ามาซ่อมรถก็จะมาซื้อฟักหอมของเรากลับบ้านไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไข่เป็ดด้วยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้แม่เพลินก็พาทุกคนไปดูฟักหอมเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟักหอมที่เราปลูกไว้กิน ถ้าเหลือกินเราก็เอามาขายนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพลินด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย